สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมผบ.โอ๊ตนะครับ ประจำสน.เดวิลนะครับ วันนี้จะมาเปิดหน่วยงานที่ชื่อว่า FBI ขึ้นมานะครับ เพื่อทำงานร่วมกับตำรวจภาคพื้นที่นะครับ หน้าที่ของ FBI ก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับ เป็นบางประการเท่านั้นนะครับ ผมไม่ขอแจ้งรายละเอียดเพราะมันเป็นความลับนะครับ ก็อยากให้ประชาชนทุกคนได้ทราบนะครับ ว่าเรามีหน่วยงาน FBI ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นกำลังตำรวจของพวกเรานะ ผมในผบ.โอ๊ตนะครับ ได้รับหน้าที่ตรงนี้นะครับ ผมขอกล่าวว่าถ้าหากมีประชาชนนะครับ ท่านใดที่เดือดร้อนหรือมองเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นไม่โปร่งใส สามารถมาแจ้งที่ผบ.ได้โดยตรงนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ถ้าหากประชาชนนั้น ไม่มีเวลาที่จะเข้ามาในสน.นะครับ ถ้าพบเจอผมบริเวณด้านนอกนะครับ สามารถบอกได้ด้วยเช่นกันครับ ก็เดี๋ยวจะให้หน่วยงานนะครับ พนักงานนะครับ ได้ แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ เริ่มจากซ้ายมือสุดผมเลยนะครับอาเชิญครับ
สวัสดีฮะชื่อโอ๊คครับ
ครับ ต่อเลยครับ
สวัสดีครับ บิ๊กแป๊กครับ
สวัสดีครับสลัมครับผม
สวัสดีครับเอ็ดแรปิดนะครับเป็นหน่วยงาน FBI
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
สวัสดีครับบิ๊กโจ๊กครับ
สวัสดีค่ะชื่อหมิวนะคะ
สวัสดีครับไซรัปครับ
สวัสดีครับแบนครับ
ครับผมก็นี่คือหน่วยงานของพวกเรานะครับ ประจำสน.เดวิลเราไม่กลัวโจรหน้าไหน ใครที่มีอำนาจพวกเราจะจัดการทุกคน ใครเย้ยกฎหมาย เราจะให้กำไรคุณได้คล้องข้อมือคุณ คุณจะใหญ่มาจากไหน คุณจะเป็นลูกสวสจสวสสผมไม่สนใจ ถ้าพวกคุณทำผิด คุณต้องได้รับโทษ นะครับ และก็การทำงานของหน่วยงานของพวกเราทุกคนโปร่งใสแน่นอน นะครับ อ่ะมีใครจะ พูดเพิ่มเติมไหมครับ หน่วยงานเอาละครับ ก็ขอขอบคุณ ประชาชนทุกคนนะครับ ที่ คอยเป็นเสียง คอยเป็นตาให้กับพวกเราในเวลาที่มีเหตุนะครับ ผมนะครับโอ๊ตนะครับ ขอปิดการ แถลงข่าวเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ